ฉันถือกับมือสะดุ้งเนี่ยดังดังของเจ้าถือไปน้ำแน่
สวัสดีค่ะพี่น้อง สาวกบผ้าลุยแหลก แจ้งแล้วเด้อค่ะเมื่อแจ้งแล้วเมื่อคืนสาวกบไทยมืดตึ๊ดเตื้อเดี๋ยวมาเบิ่งยายละตียกป่าได้จ้า เออเข้ามาโลด
ฮะ
มันแล้วค่ะพี่น้องมันแล้วมันแล้ว ว้ายคุณนะพี่น้องว้ายปลาสลิด บางบ่อ
นั่น
ปลาสลิดบางบ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เขาได้หลายตัวอยู่ดิ
ไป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 กูจะไปส่งมึงวะ ข้าหนีไหน
โพ่ย เตียนนี้สัม
ฉัน มาวองปานนี้
พี่น้อง สะดุ้งน้อยก็มีอยู่เด้อค่ะแต่ว่าพระท่านนายก พระได้ตั้งหลัก <laughs> สาวกบพระท่านได้ตั้งหลักเด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดก็ออกเลยเพิ่นว่ายายเอ้ย
เฮ้ มือนาพลาจังไป
หนึ่งสองสาม
บ่มี มาตั้งแต่อันนั้น มาตั้งแต่ลินปู
อืม
ไปส่งข่อยหน้ามันว่าล่วงไปใต้กบหล่น
ฝนตกแห้งกระดอมัน
อืม
นี่จ้า เอาแค่ขาซ้ำนั่น
ที่เดียวไปละ
ไปแล้ว ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเตียนออก ออกเลยวันเสียแนวอื่น
มันเชื่อได้เลยพี่
น้อง
โอ้ยจะเฝ้าเด้อพองขาดอยู่หมองได้ฉันของฉันรัดไว้ก่อน
มัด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  แม่ลาตีมานหลายได้อจ้าสาวลาตีเก็บเห็ดกับมานตึกปลากับมานเด้อค่ะ
รัดไว้เอา
เจ้าคือว่าเห็ดแนวตักใหญ่
อัน กะทิเฮ็ดใส่
อุ้ยอุ้ยยังที่สองใหญ่แท้โอ้ปลาสลิด ปลาสลิดปลาสลิดกับปลาขาว เขาเอิ้นเนี่ยก็ปลาขาวยังก็ย่ายเขาเอิ้นนี่ ปลาเฮาเอิ้นปลาขาวหัวแข็งเนาะ แต่ว่าอันนั้น เขาเห็นอยู่อัน เพิ่นเอิ้นว่าปลาหยังปะ ปลา
ปลายังจะเฝ้าเดี๋ยวค่อยไปตลาดไม่ที่มือนั่น
ปลากระบอกบ่ครับบ่แม่น
บอบอ
ปลาขาวสร้อย
เออปลาขาวซอย
นี่แต่แม่ใหญ่ๆเด้อค่ะพี่น้อง
โลละสี่สิบบาท ขายบาทเท่า
โอ้ยอยากยกเด้อยากยกเด้ อยากยกสะดุ้งหน่อย มาแต่เมี่ยงก่อนค่อยสิมายก
อืม
สิพายายไปตัดไหม
เราไปพาอย่างแซวเจ็บ
พาเขียว ทั้งสิไปเอาอันร้านเขาสำเนาน้ำเด้อค่ะพี่น้อง เลยสาวกบก็เลยประท่านได้ลงน้ำนะจ้า ปล่อยให้อันแม่ละตีเอาก่อน <laughs>
ยายด่วน
บ้านไหน
น้องเมียเก่าเพิ่นบ้านดงสังกล้วย
โอ้ พันเยประสาทมื่อนี้บ่
อืม เขาจะละ
มาอีกแล้วค่ะพี่น้องมาอีกแล้วค่ะ หมูยาก็ไปพูดละงานแฟน
เออ เขาก็ตั้งใจ นั่นน่ะมองอันนอนที่มาอันนั้นโทษที่พัก มองยายบูยกให้คือ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ ไม่เห็นเลยเด้อวะ
แบตโทรศัพท์ก็ใกล้สิเบิดแล้วจ้าพี่น้อง มาแต่เมื่อคืนนี้ ไปไปแล้ว เต้นไปแล้วย่ายไหม
เป็นแล้วมันไปละ
อ้ายบ่เต้นคือหูแท้ปลายังคือหูแท้
เอาหู
มักตาลปีนี้บ่ดก
ยังว่าญาปอบแล้วไปหมองใดก็บ่ได้มัน เป็นอีหยังแล้ววะเอา
ไปแล้วโอ้ได้เหลือสองตัวพี่น้อง
ปุ่นแต่เขาสะดุ้งง่ายๆปุ่นบัด โอ้โอ้ โอ้ไปชื่อไปชื่อไปชื่อจะเข้าไป
ไปซิ่วเขาตัวนะ ไปซิ่วเขาไปซิ่วเขา ไป ไปแล้ว อ่าว้าปลาสลิดไงค่ะพี่น้อง อย่าฝ่าวเมียใหญ่มันถืออยู่ มันลาลาไปก่อนค่อยเมีย
น่ะ ถ้ามันเอาไปเฮ็ดกินที่แม่นอยู่
นานเอ้ย มานไรจ้ะพี่น้องมานมานมาน พี่น้อง คลิปนี้สาวกบกับฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนนะจ้า ก็อย่าลืมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ้าพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนน้ำด้วยค่ะเพื่อจะได้ร่วมคลิปใหม่ๆนะคะเด้อ เฮ็ดก็ออกสาวกบก็อยากไปเก็บเฮ็ดอยู่แต่ว่า ปลากระถือเนาะค่ะเนาะ แท่งแท่งสิได้เข้าไปในอุดรนะคะเมื่อนี้ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ้าสวัสดีค่ะพี่น้อง